เอาล่ะไอ้ผี ตอนนี้อยู่ผมทีโม เอาจริงๆอันนี้อัดครั้งที่2แล้วนะ เพราะครั้งแรกแม่งเฟล เสียงแม่งแปลกๆไม่ใช่อะไร เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครใน Decaying Winter ซึ่งผมจะไม่นับรวมไอ้พวกตัวละครเก่าๆนะ อย่างเช่นตัวเนี้ย คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่นับ ผมจะนับเฉพาะอันที่แบบมันมาใหม่ๆอ่ะ แค่นั้นพอ ตัวเอาจริงๆ เทสเฮ้ย เสียง ซึ่ง ก็นะ เอาจริงๆ ผมก็กะจะทำเรื่องนี้นานแล้วแหละ แล้วก็ผมลืมไป แล้วมี is King MLG เฮ้ย MLI MIG ก็ได้มาคอมเมนต์นะว่า อยากให้ผมจัดอันดับตัวละครเลือดเยอะประมาณนั้น ซึ่งพอพูดถึงจัดอันดับกูก็นึกได้นะว่า เดี๋ยว กูตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครใหม่ไม่ใช่เหรอวะ คือกูลืมไปตั้งหลายวันไอ้เหี้ย ซึ่งอีกหลายวันที่เหลือ ไม่ได้หมายความว่าผมไปหาถ่ายรูปนะ เพราะรูปแม่งก็อยู่เนี่ย คือเหตุผลที่ผมหายไปหลายวันเนี่ย เป็นเพราะเหตุผลเดียวเลย ซ้ำกัน ลืม ใช่ กูลืม ซึ่งกว่ากูจะมารู้ตัวทีนะว่า กูกะจะทำเหี้ยอะไรในคราวก่อนก็คือ กูกลับมาดูช่องคอมเมนต์ของแต่ละคลิปของตัวเองอะนะ เอาเป็นว่าช่างแม่งกัน เพราะแม่งเป็นอดีตที่อุบาทชิบหาย ตัวละครตัวแรกเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามา ก็18 ก็18นั่นแหละ HP 85 คาร์บอย ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะอันตรายในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดคนที่ไปเจอมันเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอนะ เอาง่ายๆเลยนะ มันอันตรายต่อผู้เล่นใหม่ ซึ่งปืนที่มันใช้ก็จะเป็นลูกโม่ขาว ซึ่งพอมาพูดถึงเรื่องเลงของเขาแล้วบอกเลยนะว่าระยะค่อนข้างจะกลางๆ ก็คล้ายกับปืนพกธรรมดานั่นแหละ แต่ไอสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยก็คือตัวละครนี้มีไทย อันนี้กูดักไว้ก่อนนะสำหรับใครที่แม่งกะจะเถียงนะว่า มันอ่านว่าทาย หรือไม่ก็ไทย หรือเชี่ยอะไรก็ตามแต่กูจะเรียกว่าไทยเข้าใจ คือมันเรียกง่ายไม่ใช่อะไร ซึ่งมันมีไท โลวูฟอยู่ ซึ่งไอ้ไทนี้ก็คือจะทำให้ คุณสามารถยิงปืนจะพวกลูกโม่ได้เร็วขึ้น ซึ่งตัวนี้มันก็ใช้ลูกโม่แน่นอนคาร์บอย ซึ่งไม่ใช่ว่าพอคุณเข้าใกล้ปุ๊บมันจะยิงทันทีนะ คือพอมันเข้าใกล้คุณเมื่อไหร่หรือคุณไปเข้าใกล้มันเนี่ย มันก็จะสตันไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งในจังหวะนั้นอ่ะให้คุณรีบวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วกดคิวได้เลยเพื่อสตัน เพราะถ้าเกิดมึงไม่ทำงั้นมึงก็เตรียมตัวกลายเป็นรังผึ้งได้เลยนะ ซึ่งก็อยากจะบอกนะว่า มันค่อนข้างจะเป็น free kill สำหรับวากาบอลนะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วถือว่าอันตราย ตัวต่อไป ตัวนี้มีนาก็ แล้วก็ตัวต่อไป ในจำพวกมะแมง ก็คือพวกปืนยาวนั่นแหละ ก็จะมี เดี๋ยวนะมันมีด้วยเหรอวะ SKS กูไม่เคยเจอเลยนะเว้ยเอาจริงๆ ซึ่ง by the way ปืนที่มันใช้ก็คือเป็นปืนที่มาจากสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละ ซึ่งมันอันตรายหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้นะแต่ที่แน่คือมัน10 damage อันตรายหรือเปล่ากูไม่รู้เพราะกูไม่เคยเจอแม่งมาก่อนกูเล่นมาตั้งนานแล้วแหละ อันนี้ค่อยคุ้นหน้าหน่อย ดากูนอฟ หรือที่กูจะเรียกสั้นๆไปเลยนะว่า sniper รัสเซีย คือมึงดูลักษณะ ไอ้ hood ของมันนะเอาจริงๆเนี่ยไอ้ที่มันสวมอยู่มันคือ hood แต่คือมึงลองดูดิ ไม่ว่าจะดูไงนี่แม่งก็หมวกรัสเซียไอ้เหี้ย ซึ่ง ไอ้ sniper ตัวเนี้ยจะมีความแตกต่างจาก sniper ตัวอื่นโดยสิ้นเชิง ก็คือ sniper ตามที่พวกมึงเข้าใจกันนะ damage แรงอันนี้ damage เบา แล้วก็ระยะไกลไอ้นี่ระยะสั้น แล้วก็ยิงช้าไอ้เชี่ยนี่แม่งยิงเร็ว คือแม่งทำตรงกันข้ามทุกอย่างกับ sniper อะ แล้วก็ AWP คือมันคล้ายดีนะ ซึ่ง AWP เนี่ยบอกเลยนะว่าอันตรายและ free kill ในเวลาเดียวกัน โดยถ้าถามว่าตัวเนี้ยมันอันตรายตรงไหนก็คือ ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน sniper ที่ยิงแรงที่สุดในเกม โดยถึงแม้มันจะเขียนไว้นะว่า 30 ก็เหอะ แต่เชื่อกูเหอะไอสัตว์ เมื่อมึงติด morale หนึ่งเมื่อไหร่ ตัวนี้จะกลายเป็นตัวละครที่มึงระวังมากที่สุด หรือต่อให้ไม่มี morale มึงก็ต้องระวังนะ เอาจริงๆ โดยตัวเนี้ยจะมีจุดอ่อนอยู่จุดอ่อนหนึ่งเลย ที่ทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยรู้ทันทีนะว่าตำแหน่งของมันอยู่ไหน แล้วกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงเลยด้วย ก็คือเลเซอร์ คือไม่ใช่ว่ามันเห็นปุ๊บยิงปั๊บนะ แต่เหี้ยเนี่ยมันจะเล็งกล่อง แล้วตองเล็งเนี่ยก็จะมีเลเซอร์ออกมาจ่อหน้า ซึ่งไอเลเซอร์เนี่ยแหละ สามารถทำให้มันเสียจังหวะได้ง่าย ขอแค่แม่งไปติดกับอะไรสักอย่างอะอย่างเช่นต้นไม้เงี้ย แค่เนี้ยแม่งก็ทำหาอะไรไม่ได้แล้ว ยิงได้ยิงไปยิงโดนกำแพงรัวๆ ตัวต่อไป shotgun ซึ่งตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ Spear ก็ไอ shotgun รัวใน Left 4 Dead อะไรไอ้เหี้ย ซึ่งถ้าถามผมว่ามันอันตรายไหม ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับวากาบอง เอาจริงๆนะ แม่งอันตราย แต่สำหรับตัวละครอื่นแล้วรวมถึงแดมกับ Survivalist ด้วย มันไม่ค่อยอันตรายนะ มันอันตรายกับแค่วากาบองตัวเดียว แล้วก็อันนี้ไม่มี ก็เหมือนเดิม แล้วก็สำหรับไอ้พวกไรเดอร์เนี่ย ผมจะทำไปคลิปแย่นะ ก็แค่นี้แหละไอพี คลิปสั้นไงก็ไม่รู้เว้ย เอาเป็นว่าผม โอเค กูรู้แล้วทำไมคลิปแม่งถึงสั้น กูลืมอันนี้ไปเลย เมลี กูขี้เกียจถ่ายใหม่ด้วยไอ้สัส เอาล่ะมาเริ่มกันเลย ก็คือ ตัวแรกนะ มาเชเต้ ซึ่งตัวละครตัวนี้สามารถ parry ได้ และที่สำคัญที่สุด มัน damage ค่อนข้างจะ nice มันแรงนะเว้ย เบสบอล ตัวนี้ก็คือสามารถป้องกันการโจมตีของมึงได้โดยการ parry ซึ่งบอกนะว่า parry ของมันเนี่ย แม่งสุ่มเว้ย คืออยู่ดีๆแม่งก็มา อยู่ดีๆแม่งก็ไป คือใครแม่งจะเดาได้วะไอ้สัตว์ เป็นหนึ่งในตัวละครที่อันตรายใช้ได้เลย แล้วก็ Street Fighter ซึ่งไอตัวเนี้ย อาวุธที่มันใช้เลยก็คือสนับมือ ซึ่งก็นะ ความสามารถก็คือหลบแค่นี้แหละ แค่นี้ แล้วก็เลือก100นอกนั้นแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากเนี้ยนะไม่มี แล้วก็หนึ่งใน melee ที่ถูกอัพเข้ามาใหม่และอันตรายที่สุด คือถ้าเกิดใครแม่งเล่น Decaying Winter ช่วงนี้นะ แล้วมึงกล้าพูดนะว่ามึงไม่เคยตายเลยด้วยตัวละครตัวนี้ มึงโกหกไอ้สัตว์ คือแค่มึงพูดไปแค่เนี้ย กูก็รู้ได้ทันทีนะว่ามึงโกหกแน่นอน มึงไม่ได้เล่น Decaying Winter จริงๆ เพราะคนที่เล่น DW จริงๆเนี่ย แม่งจะรู้เลยนะว่าไอ้ตัวละครตัวใหม่ตัวเนี้ย แม่งอันตรายชิบหาย ความสามารถของมันก็คือสามารถหลบได้ แล้วก็มีเลือด85มันก็ฟังดูไม่อันตรายใช่ไหม แต่เอาเข้าจริง Light Attack ของมันนั้น ไม่อันตรายแต่ Heavy Attack เนี่ยแหละแม่งแรงชิบหาย คือถ้าเกิดมึงถามนะว่ามันแรงแค่ไหนนะ ให้มึงนึกถึงไอ้ตัวค้องอ่ะ มึงจำได้ไหม Sledgehammer ตัวนั้นก็แหละ damage แม่งพอๆกันเลย แล้วก็ดีมสปีดหลัง โอเคแม่งซิม โดยสิ่งที่มาใช้ก็คือมึงเอาจริงดิ กะไก่เนี่ยนะ ช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่ามันมี HP อยู่ 80 แล้วก็ Light Attack 6 Heavy 24 ถ้าถามผมว่ามันอันตรายไหม ก็ ในระดับหนึ่งเลย อย่างแรกเลย คือมันทั้งเร็ว แล้วก็สามารถหลบกระสุนได้ ถ้าโดนโจมตี ซึ่งในความอันตรายมันก็อยู่ตรงนี้แหละ คือมันเป็นหนึ่งในตัวละครที่พิ้ว แต่ถ้าเกิดมึงแม่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ตัวต่อไป ไม่มีข้อมูล แล้วก็เป็น free kill ด้วยนะ คือแม่งไม่มีความเก่งกาจอะไรเลย แล้วก็สามงาม ซึ่งกูจะเรียกมันว่า Tanker โดยเหตุผลที่ผมเรียกว่า Tanker มึงก็ไม่ต้องสงสัยนะ ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เลือดค่อนข้างเยอะ มึงดูดิ 150 ไอ้เหี้ยแม่งยังเยอะเลย และถึงแม้ว่าเขาจะเขียนมาว่า Heavy Attack 36 แต่เอาเข้าจริงๆนะ ตัวละครตัวเนี้ย มันจะตีจำกัดแค่เฉพาะ light เท่านั้น เพราะทุกๆวันนี้กูยังไม่เคยเห็นแม่งใช้ Heavy เลย กูเห็นแม่งใช้แต่ light เนี่ย ตัวต่อไปโชเวลหรือพวกนั่นแหละ ตัวละครตัวนี้ถ้าถามผมว่ามันอันตรายไหม ก็นะ ไม่อะ สำหรับ Berserker มันอาจจะอันตรายนิดหน่อย แต่ก็ไม่มาก โดยรวมก็ free kill ก็แค่ combo 2 ครั้งได้ ไม่เห็นอันตรายเลย ตัวต่อไป นินจา ตัวนี้ก็เอาจริงๆนะ แม่งไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกันเลย แต่ต่างกันตรงแค่ light attack แล้วก็ heavy แค่เนี้ย นอกนั้นแม่งไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตัวต่อไป Mini Hammer โดยถ้าถามผมว่ามันอันตรายไหม ไม่ มันก็มีดีแค่เลือดอะนะ แต่บอกเลยนะว่าวางกระบองฆ่าตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วก็ขวาน free kill ส่วนตัวนี้ก็ เป็นบอส ซึ่งโอกาสที่ ผู้ชายคนนี้จะเกิดได้ก็คือ 5% 5% เอ้ย ไม่ช็อต 5% ก็ถือว่าน้อยนะ โอ้ กูอยาก